ต้นรางจืดสรรพคุณทางยาแก้พิษได้ เนี่ยที่หมอเพิ่นแนะนำมื้อนั้น หมอยาแผนโบราณ ใบรางจืดสามใบ ต้มกับน้ำ 1 ลิตร กิน 3 วันแล้วก็หยุดไป 5 วัน แล้วก็มาต้มอีกสามใบ ต้มน้ำ 1 ลิตร กินอีก แล้วก็ 3 วันหยุด กินห้าโดส ก็สิแก้พิษต่างๆ ผดผื่นคันได้ค่ะพี่น้อง เป็นสูตรของหมอแผนโบราณเพิ่น หาซื้อได้ตามเพจต่างๆ หรือว่าช้อปปี้ ลาซาด้า มีเบิดค่ะพี่น้อง หรือว่าใน ตต. นี่ก็มี ใบรางจืดปลูกง่าย คล้ายๆ ต้นยะนางพี่น้อง เนี่ย ก็มีเพื่อนๆ บอกว่าให้ถ่ายเบิ่งต้นให้แน่ อันนี้สั่งมาจากลาซาด้า ต้นละ 50 บาท มาปลูกสองกอ ขึ้นเป็นดงเลย แต่ว่าถางออก เนี่ย ใบคล้ายๆ ใบยะนางพี่น้อง แก้พิษต่างๆ ได้ผลดีนัก ข้อควรห้ามก็คือห้ามกินติดต่อกัน 7 วัน เพิ่นถึงให้กิน 3 วันหยุด 5 วัน แล้วก็กินอีก 3 วันหยุด 5 วัน เฮ็ดแบบนี้ห้าครั้ง ห้าชุดค่ะพี่น้อง ก็สิแก้พิษ ผดผื่นคันอิหยังยังหายไป และที่สำคัญผู้ใดเป็นโรคเลือดจางห้ามกินค่ะทุกคน ก็มีข้อควรห้ามคือกัน มีทั้งคุณและโทษ ต้องกินให้ถูกวิธี ใบรางจืด